มาสามทางอย่างนี้ครับข้างล่างก็บวกกันต่อครับที่นี่
โอ้โหและข้างล่างครับโอเวอร์ไฟครับพยายามจะยื้อซื้อ skill ครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามครับก็ไม่ยอมเหมือนกันและไล่กลับมาแบบนี้ครับเอาแล้วครับแล้วจังหวะมาสวยงามมากครับกิมเซนเซครับแล้วเก็บมาสองเอ็นทีกำลังจะตายและเสียไปตรงนี้กดยื้อสุดชีวิตครับและเสียสองเหลือสามไปก็ทันยังอยู่ครบแล้วโอ้ด่านคลิปโตไนโอ้ทำให้ตัวโอเวอร์ไฟไม่รอดและกิมเซรูดใส่เก็บดีฟเอ็นได้กับการ
โอ้ย อ้าว โอ้โห my god โอ้โห
flicker อย่างสวยในครั้งนี้ และดูนูนูเดินมาตรงนี้ครับและโดนรำสวนจากไฮยาเตะและเฟิร์สบัตเก็บมาสวยงามเอาและเรียบร้อยช่วยเพื่อนไม่ทันในเกเซ่ครับอาจอาจจะงงครับไปนิดหนึ่ง
ลำใส่เฉย โอ้โห จะลองเล่นครับผมแล้วใช้ไปแล้วด้วยนะโดนตัวนะใช้วายชาร์จไปแล้วครับช็อคตัดมาทันทีวายไปเส้นซื้อแล้วกดตัวแข่งครับผมจะช็อคบ้าบเข้าไปกลางวงโอ้โหโดนไปเยอะอยู่ครับแล้วคุณนายบิดสมาอุ้ยแถวหลังพังอยู่นะฝั่ง Bacon Time กดเอเลเซคันกันขึ้นมามาร์กี้อยู่นั่นจะเก็บเอ็นทีหันหน้าไปเจอหมูหวานอยู่ทางด้านขวาครับผมแล้วก็ฟลิกเกอร์หนีไปทันทีสำหรับมาร์กี้กีร่ากำลังจะเดินตามมาอยู่จะมีจังหวะต่อกันหรือไม่ครับแวะมาต่อบับเข้าไปหนึ่งทีหมูหวานยังอยู่แล้วรัดเอาอีซาได้กี่แต่ว่านี่ฮะดาวตกจากฟอเรนซานุ
เก็บเวอร์ชันด้วยนะครับจะมีพลังในการดูดเลือดฟื้นฟูกลับมาจากเวทมนต์
อ่าดึก ใช่ครับผมแล้วตอนนี้ครับมังกรมาต่อริวโนอิคาริก็ไปซีซีต่อเนื่องครับดีฟอสเซนตอนนี้เจ็บจัดเลยครับแล้วสไลด์เข้าหน้าไปครับแต่ว่าตรงนี้ก็มีจับมาหนึ่งดอกมาร์กี้ถึกจริงๆตายไม่ง่ายจริงเดนไปก่อนลงไปตรงนี้ครับแล้วรอดลงไปด้วยครับมาร์กี้ยังไม่ตายและแถวหลังครับเหลือแต่ดูดูเท่านั้นครับฝั่ง Bacon Time ยังคงได้เปรียบ double kill ของเซอร์นะครับ
โอ้และมากี้ครับมีดีมอนกิฟต์ครับกดไหมกดแล้ววิ่งสวนครับวอล์กการ์เด้นใส่ดีฟ็อกเอ็นกดบัตรซันซล่าเหมือนกันเองมีอมตะแต่ข้ามีแลกเลือดแต่แลกไปไม่พอครับโอ้ตายทั้งโอเวอร์ไฟและดีฟ็อกเอ็นครับและเป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยัดหน้าดิ ไม่ตายคู่
double kill จากแกสเตอร์ที่มาช่วยมากี้
เลททิ้งเอาไว้ก่อนครับหมูหวานเพื่อที่จะ
ด้านบน
เคลียร์ wave ไว้ตรงนี้แล้วเจอเจอทางด้านของมาร์กี้ไปตามต่อมาด้วยการ flicker ครับเหลือจังหวะสุดท้ายนอนนั้นวิ่งเข้าไปใต้ป้อมอยากจะเล่นแล้วโดนบอลซ้ำมาสวนตายเองแบบนี้ครับมาอิโมจิไปหนึ่งที
นะครับผมแต่ว่ายังดีนะดาร์คเซเยอร์ยังไม่โดนถูกจำกัดครับแต่ตอนนี้กระโดดใส่โอไฟก่อนแทนแล้วของยังน้อยอยู่แล้วดาบเบลเลอร์ทั้งจักรวาลจากมาคีทำปัญหาอีกครั้งหนึ่งเฟิร์สวันขึ้นมาเล่นทีจะเข้าไปดับแต่จังหวะที่สองตรงนั้นไม่รอดจะครบดาบเข้ามาหรอก ต้องยอมครับ
จะเล่นจังหวะเซอร์ไพรส์ครับนูนู
ต้องยอมฟิกเกอร์ครับส่วนด้านล่างก็มาแล้วก็มากี้เอาหนักครับผมเปลี่ยนจะสปินพุทธเหรอโอ้โหถือไม่เลียววิ่งไล่
สเต็ปเขาดีกันจริงๆเฮ้ย
เฮ้ยจังหวะซ้อนสองโอ้ยประตูไปไหนก็ได้ โอ้โหลูอี้เต่าเอก
พุ่งช้าไปนิดเดียว
โอ้โหเกือบแล้วคุณผู้ชม
เนี่ย
สองทับหน้าที่เรียกว่ายืนเป็นแผงหน้าผ้าเย็นให้เนี่ยนะฮะแล้วยิงฟรีมาจะปากเข้าไปเอาด้วยคราวนี้จังหวะโดนเหลี่ยมใส่ทางฝั่งของไอวอนพีแต่ว่าด้านหลังครับกลายเป็นพิชูที่ล่วงหล่นไปไอวอนพีตรงนี้สองแคที่หายลงไปเป็นลำบากของ
โอ้ถึงครับ
Bacon Time ได้เปิดไปครับเกเซอร์ยังได้การันตีแน่นอนว่าจะเปิดในวันกินได้อย่างแน่นอนตรงนี้ครับล่วงหล่นไปสามตัวมีคนเกิดขึ้นมาใหม่แต่ดูแล้วจะไม่น่าจะไหวแล้วเป็นการเอสครับปิดเกมไปอย่างแน่นอน
เอสครับ